มอร์มอนเรียกอย่างถูกต้องคือวิสุทธิชนยุคสุดท้าย สมาชิกศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย มักจะพูดเรื่องการฟื้นฟู คุณอาจจะคุ้นเคยกับการปฏิรูปอันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในศาสนาคริสต์ แต่การฟื้นฟูเป็นอีกเรื่องเลยทีเดียว การฟื้นฟูคือการกลับมาอย่างสมบูรณ์ของศาสนจักรโบราณที่พระเยซูทรงจัดตั้งขึ้นตามที่เขียนไว้ในพระคริสตธรรมใหม่ องค์กรที่ฟื้นฟูใหม่นี้คือศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย ไม่นานหลังจากเรียกอัครสาวก 12 พระเยซูทรงจัดตั้งศาสนจักรเพื่อนำความรอดมาสู่ลูกๆของพระผู้เป็นเจ้า ศาสนจักรนี้สอนเกี่ยวกับธรรมชาติของพระเจ้า สิ่งที่ต้องทำเพื่อให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นและกลับไปหาพระองค์ ในพระคริสตธรรมใหม่ เปาโลอธิบายว่าศาสนจักรของพระเยซูสร้างขึ้นบนรากฐานของบรรดาอัครทูตและบรรดาผู้เผยพระวจนะ มีพระเยซูคริสต์เป็นศิลาหัวมุม ระหว่างปฏิบัติศาสนกิจ พระเยซูทรงสอนพระกิตติคุณแก่อัครทูตและประทานอำนาจให้สอนความจริงและปฏิบัติศาสนกิจ อำนาจนี้เรียกว่าฐานะปุโรหิต หลังสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ พระเยซูทรงบัญชาให้อัครทูตออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก อัครทูตที่ทรงฝากฝังแสงพระกิตติคุณของพระองค์ออกไปสอนผู้คนและแบ่งปันแสงนั้น ศาสนาคริสต์ ความเชื่อในพระคริสต์และแสงแห่งพระกิตติคุณเริ่มแผ่ไพศาล แต่อัครทูตถูกฆ่าตาย ฐานะปุโรหิต และแสงแห่งพระกิตติคุณจึงสูญหายไป และความมืดคลืบคลานเข้ามา รากฐานแห่งความจริงผ่านอัครทูตและผู้เผยพระวจนะจบสิ้นลง แม้แสงสว่างจากผู้ติดตามของพระเจ้ายังไม่ดับลง แต่เมื่อไม่มีอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ การเปิดเผยทางการและสิทธิอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าผ่านตัวแทนก็สิ้นสุดลง เมื่อแสงแห่งพระกิตติคุณริบหรี่ ผลลัพธ์คือความสับสนและการจากไปของความจริงมากมายตามที่เปาโลพยากรณ์ไว้ เปาโลพูดถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ว่า อย่าให้ใครล่อลวงท่านโดยทางหนึ่งทางใดเลย เพราะว่าวันนั้นจะไม่มาถึงจนกว่าจะมีการกบฏเสียก่อน ซึ่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายเรียกว่าการละทิ้งความเชื่อ การกลับมาของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์พร้อมรากฐานแห่งอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ แสงสว่างและความรู้พระกิตติคุณ และอำนาจฐานะปุโรหิต คือสิ่งที่วิสุทธิชนยุคสุดท้ายเรียกว่าการฟื้นฟู เปโตรบอกล่วงหน้าถึงการฟื้นฟูว่าจะมีช่วงแห่งการฟื้นฟูสรรพสิ่ง ตามที่พระเจ้าตรัสไว้โดยปากของบรรดาผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ วิสุทธิชนยุคสุดท้ายเชื่อว่าเพื่อเตรียมรับการฟื้นฟูนี้ พระเจ้าทรงดลใจลูกๆหลายคนในช่วงการปฏิรูป มาร์ตินลูเทอร์ จอห์นคาลวิน วิลเลียมทินเดล และคนอื่นๆ พยายามอย่างยิ่งที่จะกลับไปสู่พื้นฐานพระกิตติคุณตามพระคัมภีร์ไบเบิล การยอมรับแสงแห่งพระกิตติคุณเริ่มต้นอีกครั้ง เติบโตในเวลาและสถานที่ที่ส่งเสริมเสรีภาพทางศาสนา สภาวะพร้อมสำหรับการฟื้นฟูศาสนจักรของพระคริสต์อย่างสมบูรณ์ ในปี 1820 ช่วงความตื่นตัวทางศาสนาในอเมริกาใหม่ เด็กหนุ่มโจเซฟสมิธสวดอ้อนวอนในป่าเพื่อถามหาความจริงและแสงสว่าง และถามพระเจ้าว่าควรเข้าร่วมนิกายใด เขาได้รับคำตอบด้วยการมาเยือนของพระเจ้าพระบิดา และพระบุตร พระเยซูคริสต์ผู้รับสั่งว่าไม่ให้เข้าร่วมกับนิกายใด แต่แสงแห่งพระกิตติคุณและศาสนจักรของพระเยซูคริสต์จะกลับคืนสู่แผ่นดินโลกผ่านเขา เขาได้รับแสงสว่าง ความรู้ และการเปิดเผยตลอด 10 ปี ด้วยการนำทางจากพระเจ้าและอำนาจฐานะปุโรหิตที่เขาได้รับ โจเซฟ สมิธ และชาย 5 คน จัดตั้งศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย เมื่อวันที่ 6 เมษายน 1830 คำพยากรณ์ของเปโตรเกี่ยวกับการฟื้นฟูเริ่มเกิดผล แล้วอะไรฟื้นฟูกลับมาบ้าง ทุกสิ่งในศาสนจักรดั้งเดิมของพระคริสต์ ทั้งความจริง การเปิดเผย และหลักคำสอนบริสุทธิ์ รวมถึงศาสนพิธี เช่น บัพติศมาในน้ำทั้งตัว การมอบของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ และอำนาจฐานะปุโรหิต นี่คือการฟื้นฟูรากฐานแห่งอัครทูต และผู้เผยพระวจนะแบบเดิมอย่างสมบูรณ์ ทุกวันนี้พวกเขายังทำตามพระบัญชาในการสอนชนทุกชาติ วิสุทธิชนยุคสุดท้ายเชื่อว่าพระเจ้าทรงฟื้นฟูศาสนจักรด้วยเหตุผลเรียบง่ายคือ พระองค์ทรงรักลูกๆทุกคน และต้องการให้พวกเขามีความสุขในชีวิตนี้ และกลับไปอยู่กับพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกหนทางนั้นผ่านผู้เผยพระวจนะที่มีชีวิตและความจริงในศาสนจักรที่ได้รับการฟื้นฟู การฟื้นฟูคืออะไร ทำไมถึงจำเป็นและสำเร็จลงได้อย่างไร ตอนนี้คุณก็รู้แล้ว